โอเคนะครับ เราก็จะได้เป็น ตัวชั้นออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะนำไปประกอบกันนะครับทำแบบนี้สองตัวนะ แล้วก็มาขัดเก็บนะครับ แล้วก็ใส่ขา ตัวนี้นะครับผม ด้านบนท็อปจะเป็น ไม้ยางพาราประสานนะครับ เดี๋ยว เรามารอชมตอนที่ อ่าเสร็จใส่ชั้นนะครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผมผมก็จะเริ่มติดตั้งชั้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ ทาบฉากนะครับ เพื่อให้ ขานะครับ เวลาตั้งมันจะได้ไม่เอียง ใช้ปืนลมในการยิงยึดนะครับ เชื่อมไม้เข้ากัน ดินสอพองนะครับผมเพื่อทำให้งานของเรานั้น มีความเนียนมากขึ้นนะครับ ปิดไปให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อแห้งแล้วเราก็จะทำการขัดออกนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงสแลกนะครับ เคลือบผิวไม้รอบแรกนะครับผม เพื่อป้องกันความชื้นนะครับ แล้วก็พวกเชื้อรา รอยด่างนะครับของไม้ทำให้ไม้มีสีที่สม่ำเสมอกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือช่วยทำให้ เวลาเราทำสีนะครับ สีจะไม่เปลืองนะครับผมไม้จะไม่ดูดสี เพราะไม้จะอิ่ม สแลกไปแล้วที่เราลงไปรอบแรกนะครับ เมื่อเราทาแลกเกอร์ทับหรือว่ายูริเทนนะครับ มันก็จะ สีเนี่ยก็จะขึ้นนะครับ สีก็จะ ขึ้นไวช่ำไวนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดู คลิปถัดไปนะครับจะเป็นการทาแลกเกอร์นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ ตัวแลกเกอร์เงานะครับ ของ ที โอ เอ นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวเคลือบผิวของงานไม้นะครับ เพื่อช่วยรักษาให้งานไม้ของเรานะครับ มีความแข็งแรงนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วน แล้วก็เงางามนะครับ ผมไม่ขึ้นรานะครับ โดยสูตรนี้จะเป็นสูตรเนื้อสีมากนะครับ ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มทำงานไม้เลยนะครับ ส่วนในส่วนของแลกเกอร์เงาของ ที โอ เอ นะครับ นอกจากว่าลูกค้า request มานะครับ ต้องการเป็นสีด้านผมก็จะใช้เป็นแลกเกอร์เงาผสมแลกเกอร์ด้านนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ในส่วนการผสมนะครับ รอบแรกถ้าเราทำการพ่นนะครับ เขาก็จะมีสูตรมาให้นะครับผมว่าผสมทินเนอร์นะครับ อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นใช้แปรงนะครับ เขาเขียนไว้ว่า หนึ่ง ส่วนนะครับแลกเกอร์ หนึ่ง ส่วน แล้วก็ทินเนอร์ หนึ่ง ส่วนถึง หนึ่งจุดห้า ส่วนนะครับ ถ้าเป็นแปรงทานะครับ ถ้าเป็นกาพ่นนะครับ ก็จะใช้แลกเกอร์ หนึ่ง ส่วน แล้วก็เป็นตัวทินเนอร์นะครับ หนึ่งถึงสอง ส่วนนะครับ ในส่วนของระยะแห้งทาทับนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ผมทาทับได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับผมแนะนำให้ทาตอนช่วงที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ถ้าเป็นอากาศชื้นๆนะครับ มันก็จะเกิดรอยฝ้านะครับ คือมันไม่ใสนะครับ มันจะเป็นฝ้าขุ่นๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นฟองอากาศได้นะครับผม ตัวนี้เนื้อสีมากครับ ทาทาแล้วสีขึ้นไวนะครับ ในส่วนของแลกเกอร์เงานะครับ เราจะใช้เป็นทินเนอร์ของเขาเองก็ได้นะครับ แต่ผมก็ใช้ไปเรื่อยนะครับ ใช้ไปทั่วนะครับผม เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอของโอเชียนนะครับ โอเชียนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทินเนอร์นะครับ เกรดตอง เอ นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ กลิ่นไม่แรงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นฝาแบบไม่ต้องมาเจาะตะปูค้อนตอกนะครับ จะเป็นเกลียวนะครับมาให้แบบนี้เลยนะครับผม ใช้งานง่ายครับตัวนี้ นี่เปิดปิดแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ง่ายกว่า ถ้าเป็นพวกเป็นฝาปิดบางทีเรางัดมาแล้วฝาเสียรูปปิดไม่ได้แบบนี้ก็มีนะครับผม ผมก็จะใช้นะครับเป็นกาพ่นนะครับ รอบแรกผมจะให้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะครับ รอบสุดท้ายผมก็จะเพิ่มปริมาณของแลกเกอร์ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นสองส่วนทินเนอร์หนึ่ง หนึ่งส่วนนะครับ เพื่อให้มีความเข้มข้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้ามีความเนื้อปริมาณเนื้อสีของแลกเกอร์เยอะนั้นก็จะเงานะครับผม แต่ว่ากาพ่นก็พ่นยากลำบากนะครับ ถ้าเป็นทินเนอร์เยอะกว่าก็จะพ่นง่ายนะครับผมทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แห้งไวนะครับ เหมาะสำหรับรอบแรกนะครับผม รอบที่สองเราค่อยเพิ่มปริมาณของแลกเกอร์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เห็นสระมรกตนะครับ มีเป็ดว่ายน้ำ <laughs> อันนี้ก็เป็นฉากประกอบนะครับผม อันนี้ อันนี้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ กราฟิก เอ ไอ นะครับ <laughs> โอเคครับ ล้อเล่นครับผม เดี๋ยวผมจะทำการผสมเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตใช้แก้ว Amazon นะครับ เพราะว่าเป็นแก้วที่มีคุณสมบัตินะครับ ไม่ ไม่หดตัวนะครับ เวลาโดนทินเนอร์ นะครับ ผมจะใช้ทินเนอร์ลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเวลา แลกเกอร์เทลงตามไปเนี่ย มันจะได้ไม่ติดก้นนะครับ จะได้คนง่ายๆ อันนี้ผมจะใช้ กาพ่นนะครับ ผมก็จะ ใส่ให้ได้หนึ่งกาพอดีนะครับ เห็นอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ที่ผมใส่นะครับ ต่อกา นี่เราคำนวณกะเลยนะครับ ให้มันได้ครึ่งหนึ่ง แก้วมันจะได้ อาจจะไม่ได้ปริมาตรนะครับ คือมันรูปทรงมันเป็น ข้างล่างเล็ก ข้างบนใหญ่นะครับ ถ้าผมใช้จริงๆผมจะใช้ไม้ตะเกียบนะ เพราะว่ามันสะอาดแล้วก็เช็ดง่าย ทำความสะอาดง่ายนะครับ เวลาคนคนง่าย ผมก็ได้เศษไม้ชิ้นเล็กๆมาพอดีนะครับ พูดไปเรื่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ อันไหนหาง่ายก็จัดเลย เห็นไหมครับ ปิดฝาง่ายนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันข้นไปนะครับ อันนี้ก็มันไม่เสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่กับทินเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม หากเราลองแล้วนะครับ มันเหนียวไปข้นไปก็แนะนำให้เพิ่มทินเนอร์เข้าไปอีกนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเหนียวไปอยู่นะครับ เพราะว่าน่าจะเทเตลิด ทำคลิปน่าจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ ก็ให้เราเพิ่มทินเนอร์ลงไปนะครับ อ่า อันนี้จะอันนี้ได้แล้วครับผม เราต้องทดสอบดูนะครับ เมื่อเรา นะครับคนจนทินเนอร์กับแลกเกอร์เข้ากันแล้วนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย ก็ให้เราพัก นะครับ พักสีไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ฟองอากาศลอยขึ้นมานะครับ เวลาเราพ่นไปมันจะได้ไม่มีฟองอากาศในเนื้อสี จะทำให้สีไม่ อ่า เป็นเป็นฟองอากาศในบนชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะใช้ นะครับ ตัวกาพ่นสีนะครับ ให้เราทำการ ล้างนะครับ ด้วยทินเนอร์ก่อนนะครับ เพื่อ เอาพวกฝุ่นออกนะครับ เพราะว่าพวกฝุ่นเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดฟองอากาศด้วยนะครับ นี่นะครับ มันก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ เครื่องปั๊มลมก็เหมือนกันนะครับ ก็ แนะนำว่าให้เปิดน้ำทิ้งนะครับ น้ำที่เข้าไปกับอากาศนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องกรองกรองน้ำนะครับผม ตัวกรองน้ำที่ติดกับมากับปั๊มลมนะครับ มันก็จะทำให้เกิดฟองอากาศ อากาศเนี่ยมัน ถูกๆเข้าไปแล้วก็จะเป็นกลายเป็นน้ำนะครับ ในเครื่องของเรานะครับ เวลาเราพ่นออกมามันก็จะทำให้เกิดฟองอากาศได้นะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ปัจจัยหนึ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นกาของโซโลนะครับ ตัวนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ยูล็อกนะครับ นี่ใช้ดีนะครับ ใช้ดี ใช้มาได้สองปีแล้วนะครับ สองสาม ปี นะครับ ส่วนการใช้งานเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวล้างก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปใส่ชิ้นงาน ทำมือให้ตั้งฉากกับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้เป็นกาบนมันก็จะ ถังสีอยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะไหลจนหมดนะครับ ปรับหัวนะครับ ปรับหัวสี โอเคนะสีเราก็จะเริ่มมีความฉ่ำขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้สี ฉ่ำแบบนี้เลยนะครับผม เป็นสีเงานะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นท็อปของไม้ยางพารานะครับ ทั้งสองชั้นเลย ส่วนโครงสร้างจะเป็นของไม้สนนะครับ เป็นไม้พาเลทนั่นแหละครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เที่ยวแรกนะครับ เที่ยวแรก เที่ยวแรกผมสวน ขวางไม้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบนึงเราก็จะตัดขึ้นไปนะครับ เพื่อให้สีมันเต็ม อ่าเสี้ยนไม้นะครับ ก็จะมีรอยเก็บนะครับ เก็บ พวกดินสอพองนะครับรูตะปูนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เก่านะครับ นำมาดีไซน์ใหม่ เดี๋ยวรอเครื่องปั๊มนะครับ ปั๊มลมเต็มนะครับ เราก็จะทำการพ่น ให้ทั่วแล้วครับ แล้วก็ลงอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่เป็นการลงแลกเกอร์รอบแรกนะครับผม ของงาน ชั้นวาง ของนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องลงอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าวันนี้ดูแล้วอากาศนะครับ มันค่ำแล้ว แล้วก็มี ความชื้นนะครับ เหมือนฝนจะมาเลยนะครับ เดี๋ยวต้องพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงอีกรอบหนึ่งนะครับผม